ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลูกดอกนะครับ ลูกดอกนี่มีหลายรุ่น แล้วแต่เราเราจะใช้ความแรงของปืน ถ้าแรงมากก็ต้องเพิ่มน้ำหนัก ถ้าไม่แรงก็ไล่ไปเลยครับ มันจะเหมาะสมกับปืน อันนี้ราคาพันสามปืนเล็กสุด รุ่นนี้รุ่นประหยัดนะครับ ใช้ยางยางวงได้ ใช้ยางนี้ได้ แรงไม่แพ้กัน มันอยู่ที่เราจะเติมมากเติมน้อย เราใส่ได้เต็มที่เลยยางวง และนิ่มนิ่มกว่ายางพวกนี้ด้วย ยิงดีกว่า เนี่ยยางวง นี่รุ่นเดียวกัน ถ้าใส่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใส่ยางวงก็จะเป็นอย่างนี้ เราสามารถเพิ่มได้อีก เพิ่มยางได้เรื่อยๆ ถ้าต้องการแรง แล้วทำไว้สองล็อก อันนี้เบาใส่ตรงนี้ ถ้าจะแรงก็เอาตรงเนี้ยมาใส่ตรงนี้ มันก็จะแรงขึ้นอีก แต่ถ้าจะให้แรงอีกก็เพิ่มยาง อันนี้ขนาดเล็กราคาพันสามนะครับ อันนี้ขนาดกลาง ขนาดกลางนี่ราคาพันหก ปลด safe นะครับ นี่ตัวคือ safe และอันนี้ขนาดกลางราคาพันหกอันนี้ขนาดใหญ่ราคาพันเก้าครับ <coughs> ใช้ยางนี้ได้เหมือนกัน เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยางอย่างนี้ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ยางนี้จะแข็งกว่า ยางนี้นิ่มกว่า ยิงดีกว่าด้วย และทุกกระบอกก็จะมีมีด ไว้สำหรับฉุกเฉิน ส่วนลูกดอกเนี่ย เอาเราจะเจียแต่งหัวเป็นที่นี่ก็ได้ เป็นเงี้ยงเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ตูดก็เจียให้เป็นสักุไลแบนธรรมดา เอาเหล็กธรรมดาทั่วๆไป เหล็กเส้น แล้วก็มาเจีย แล้วก็ใส่ มันจะมีน็อต นี่ หัวน็อต หัวน็อตทำด้วยสแตนเลสนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เหน็บด้วยพู่ เหล็กเส้นเล็กได้ใหญ่ได้ครับ แล้วแต่ เหมาะสมกับปืน